ไปถึงท่าเรือไม่มีใครเลย แล้วเรือก็ไม่มี แล้วบอกอยู่ไหน อยู่กลางแม่น้ำไปทำไมกลางแม่น้ำแล้วก็จะไปให้เราไปกินร้านอาหารไม่ต้องล่องเรือ แต่ตัวเองอยู่ในเรือกลางแม่น้ำสับสนชิบในชีวิต เขาทำไมไม่ตอบคำถามเราอ่ะทำไมเอาเรือไปไว้กลางแม่น้ำทำไมเขาไม่ตอบเราว่าเราไปถึงท่าเรือไม่มีใครอยู่เลยสักคน แล้วเวลาทำอะไรเนี่ย หน้างานก็รับโทรไม่รับรับโทรศัพท์
เด็กผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ประสานงานไม่รู้เรื่อง
เด็กผู้ชายคนนี้
และทำให้ทั้งคณะตกเรือ ทุกคนดูนะ นี่คือ พูดแล้วไม่น่าเชื่อถือที่สุด
มันไม่สนใจอะไรเลย โอ้โห
ต้องบอกเลยนะคะว่ากลายเป็นประเด็นใหญ่สะเทือนวงการนางงามค่ะ เมื่อวันนี้นะคะเวทียักษ์ใหญ่อย่าง MGI ค่ะ ได้มีการประกาศยกเลิกการเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ของประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการ โดยทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะก็ได้มีการออกมาไลฟ์ฉะเดือดค่ะ ในความที่จัดงานเนี่ยไม่มีคุณภาพไม่ตรงตามมาตรฐาน ทั้งยังโดนคุกคามจนคนในองค์กรนะคะเกือบต้องถูกทำร้าย ก่อนล่าสุดนะคะไม่รู้ว่ายังไงกันแน่ค่ะ เมื่อทางด้านของ MGI กัมพูชานะคะก็ไม่อยู่เฉยค่ะ ได้มีการออกมาไลฟ์ตัดหน้าชี้แจงข้อเท็จจริงแต่ละข้อ งานนี้บอกเลยนะคะว่าหนังคนละม้วนค่ะ สืบเนื่องจากการร่วมเจ้าภาพนะคะระหว่างกัมพูชาแล้วก็ไทยค่ะ โดยมีการเก็บตัวผู้เข้าประกวดนะคะระหว่างวันที่ สามถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่พนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะ แล้วก็ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่แล้วนะคะต้องบอกว่าจู่ๆค่ะก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ เมื่อ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ทางด้านของบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลนะคะ หรือว่าเจ้าพ่อนางงามจากไทยค่ะ ได้มีการโพสต์สตอรี่ส้มเดือดแบบรัวๆนะคะ โดยมีการโพสต์เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ โดยมีการระบุข้อความว่า เฮ้อพูดอย่างทำอย่างทำมึน unprofessional และต่อมาก็มีการโพสต์ระบุข้อความว่า we move และมีการโพสต์อีกครั้งว่า I never meet this kind of person พร้อมยังมีการโพสต์เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะว่ายังไม่สะดวกอธิบายอะไรเพิ่มเติมจนกว่าทุกคนจะกลับถึงไทยเรียบร้อยครับ ขณะที่ความระอุเดือดต่อเนื่องนะคะ เมื่อแฟนเพจ Facebook ของ Miss Grand International ค่ะ ได้มีการโพสต์ข้อความประกาศแจ้งข่าวว่า Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ประกาศอย่างเป็นทางการ เราเสียใจที่ต้องแจ้งให้ทราบว่ากัมพูชาจะไม่ทำหน้าที่เป็นประเทศเจ้าภาพอีกต่อไป เนื่องจากองค์กรเจ้าภาพไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดตามที่ระบุไว้ในสัญญาการเป็นเจ้าภาพได้ น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถให้บริการที่ตรงตามมาตรฐานขององค์กร Miss Grand International หรือ MGI ได้เราขอขอบคุณสำหรับความเข้าใจและคุณ หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากคุณ องค์กร Miss Grand International และหลังจากนั้นนะคะทางด้านของบอสณวัฒน์เองค่ะก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นคร่าวๆนะคะก่อนมีการประกาศว่าเตรียมพานางงามแล้วก็ทีมงานของตนค่ะบินกลับไทยด่วนโดยบอสณวัฒน์นะคะมีการออกมาไลฟ์สดค่ะแล้วก็กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะขออนุญาตออกจากประเทศนี้ก่อนเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเขาเนี่ยมีคนมาด้วยที่ไม่น่าไว้วางใจเขาเนี่ยไลฟ์แล้วผมเนี่ยก็เลยไลฟ์ใครเนี่ยฟังรู้เรื่องเนี่ยไปฟังหน่อยว่าเขาพูดว่าอะไรน่ากลัวมากขออนุญาตพูดหลังจากทุกคนเนี่ยไปถึงไทยแล้วนะครับ และอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายคนค่ะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะก็คือในเรื่องของเรือค่ะที่เหล่าสาวงามนะคะจาก เจ็ดสิบสี่ ประเทศทั่วโลกค่ะมาพร้อมในชุดราตรีอย่างงดงามร่วมกาล่าดินเนอร์ซึ่งจัดบนเรือกลางแม่น้ำแต่ที่ทำเอาหลายคนนะคะต้องออกมาแสดงความคิดเห็นก็คือความไม่พร้อมค่ะในการจัดสถานที่หรือว่าการดูแลนางงามทั่วโลก โดยช่วงหนึ่งในไลฟ์นะคะบอสณวัฒน์เองค่ะก็มีการกล่าวถึงเรื่องเรือด้วยว่าเขาเนี่ยทำไมไม่ตอบคำถามเราล่ะว่าทำไมเขาจะยกเลิกทำไมเขาไม่ตอบคำถามเราว่าทำไมเอาเรือไปไว้กลางแม่น้ำทำไมเขาไม่ตอบเราเราเนี่ยไปถึงท่าเรือเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยสักคนมันไม่ตอบในสิ่งที่มันไม่อยากตอบแล้วหน้างานเนี่ยก็ไม่รับโทรศัพท์ไปถึงก็ไม่รับโทรศัพท์ผมพูดตรงๆนะไปถึงท่าเรือเนี่ยไม่มีใครเลยแล้วเรือเนี่ยก็ไม่มีบอกว่าอยู่ไหนอยู่กลางแม่น้ำไปทำไมกลางแม่น้ำแล้วก็จะให้เราเนี่ยไปกินร้านอาหารไม่ต้องล่องเรือแต่ตัวเองอยู่ในเรือกลางแม่น้ำสับสนชิบหายชีวิตหลังจากนั้นก็ใช้วิธีการไม่รับโทรศัพท์อีกแล้วขณะที่ทีมงานของบอสณวัฒน์นะคะก็มีการกล่าวขึ้นมาถึงความชุลมุนค่ะจนหวิดเกือบปะทะกันนะคะว่าเหมือนเราเนี่ยขึ้นเสียงแล้วเขาเนี่ยจะมาต่อยแวนนี่มันไม่ใช่โดยบอสณวัฒน์ก็มีการกล่าวว่ากลับเถอะเราไม่ไหวแล้วนะครับแต่เขาเนี่ยกำลังจะเอาประเทศเนี่ยมาพัวพันปัญหาของคนห้าคนเนี่ยซึ่งนั่งเฝ้าอยู่หน้าโรงแรมยังไม่ปล่อยเราแล้วพยายามพูดให้กลายเป็นเรื่องใหญ่คุณไม่มีคุณภาพอ่ะคุณไม่ทำตามข้อตกลงอะไรก็ไม่มี backdrop ก็ไม่มีลำบากเหลือเกินนี่เหรอมาตรฐานไม่อยากให้เป็นสงครามระหว่างประเทศไม่อยากเป็นอะไรใดๆทั้งสิ้นอย่าไปตกหลุมพรางคนพวกนี้ขณะที่ในทีมงานของบอสเองค่ะก็มีการกล่าวขึ้นมาว่าการไปขึ้นเรือเนี่ยก็เป็นเขาเองที่บอกอะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมเนี่ยเราทำตามให้เขาทุกอย่างไม่เคยมีอันไหนที่เราบอกว่า cancel สักอันสักเรื่องแต่วันนี้เรื่องที่เราเนี่ยรับไม่ได้ที่สุดมันก็คือการคุกคามที่เราย้ายเนี่ยไม่ใช่ว่านู่นนี่นั่นแต่ทางทีมงานเขาทั้งหมดคุยประโยคสุดท้ายคือเขาเนี่ยแทบจะทำร้ายคนในองค์กรดังนั้นเนี่ยเราอยู่ไม่ได้แล้วเราเนี่ยต้องกลับประเทศถ้าการคุยกันแบบนี้ยังจะทำร้ายคนในองค์กรนั่นหมายความว่านางงามเราเนี่ยจะไม่มีความปลอดภัยทุกคนเลยตัดสินใจว่าโอเคเรากลับ
เขาทำไมไม่ตอบคำถามเราล่ะว่าทำไมเขาจะยกเลิก เขาทำไมไม่ตอบคำถามเราอ่ะทำไมเอาเรือไปไว้กลางแม่น้ำ
ไม่มีใครตอบอันนี้ได้ เพราะว่ายังไม่ได้
แล้วทำไมเขาตอบล่ะทำไมเขาไม่ตอบเราว่าเราไปถึงท่าเรือไม่มีใครอยู่เลยสักคน
มันไม่มีการเริ่มต้น
ไม่คือมันคือมันไม่ตอบในสิ่งที่มันไม่อยากตอบ
ไม่เขาปฏิเสธโดยสิ้นเชิงว่าไม่เขาเอง
มันไม่อยากตอบในสิ่งที่มันไม่อยากตอบแต่มันจะป่วนอย่างเดียว
เวลาทำอะไรไม่ได้ก็จะปิดเครื่องติดต่อไม่ได้
แล้วเวลาทำอะไรเนี่ย หน้างานก็รับโทรไม่รับรับโทรศัพท์ ไปถึงไหนไปถึงไหนกรุ๊ปไปถึงก็ไม่รับโทรศัพท์ฮะ เท่าไหร่ก็ไม่รับ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
เอ๊ะทำยังไงอ่ะพี่แวนกับถูกถูกตบอ่ะเอาจริงๆฮะ
ผู้ชายจะมา
หนู
ผู้ชายจะมาต่อยพี่แวนทุกคน
คน
ผู้ชายจะมาต่อยพี่แวน
เออ แล้วมาบอกว่า เหมือนเราขึ้นเสียงแล้วเขาเลยจะมาต่อยวันนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่
ฮะ
อย่าโกหก
ผู้ชายคนไหน
อันตรายมากเนี่ยจ้ะเนี่ยคนนี้นะทุกคนดู
เด็กโกหก
ดูคนในไลฟ์เลยโชว์เลย
เนี่ยเนี่ยอ่ะเปิด
เจมส์โชว์ เด็กผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ประสานงานไม่รู้เรื่องและทำให้ทั้งคณะตกเรือทุกคนดูนะ
เด็กผู้ชายคนนี้
และจะพูดอะไรก็แล้วแต่นี่คือ
ติดต่อไม่ได้ด้วย
พูดแล้วไม่น่าเชื่อถือที่สุด ต่อให้เขาพูดอะไรก็ตามและเขาทั้งคณะพร้อมที่จะปกป้องเด็กคนนี้ทั้งๆที่รู้ว่าเด็กคนนี้ทำให้การประสานงานพังพินาศ
ผมพูดตรงๆนะ ไปถึงท่าเรือไม่มีใครเลยแล้วเรือก็ไม่มี แล้วบอกอยู่ไหนอยู่กลางแม่น้ำไปทำไมกลางแม่น้ำ แล้วก็จะไปให้เราไปกินร้านอาหารไม่ต้องล่องเรือแต่ตัวเองอยู่ในเรือกลางแม่น้ำสับสนชิบหายในชีวิต สับสนไปหมด สับสนที่สุดคนดูหมื่นหนึ่งอะตอนนี้ของเรา
ไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่นอน
ช่วยกันแชร์ด้วยไม่อยากเป็นสงครามระหว่างประเทศไม่อยากเป็นอะไรใดๆทั้งสิ้นอย่าไปตกหลุมพรางคนพวกนี้
วันนี้เราก็ทำกิจกรรมเรา respect ทุกอย่างเราแบบเต็มที่กับกิจกรรมมากอยากให้โชว์วัฒนธรรมอะไรเราก็ทำกิจกรรมเราทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
การไปขึ้นเรือก็เป็นเขาเองเป็นคนบอกอะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมเราทำตามให้เขาทุกอย่าง ไม่เคยมีอันไหนที่เราบอกว่าให้ cancel สักอันสักเรื่อง แต่วันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบรับไม่ได้ที่สุด มันคือการคุกคามค่ะ การตัดสินใจที่เราย้ายเนี่ยไม่ใช่ว่า Cambodia นู่นนี่นั่นนะแต่เป็นทีมงานเขาทั้งหมด คุยประโยคสุดท้ายคือเขาแทบจะทำร้าย คนในองค์กรอยู่แล้วอะ ดังนั้นเราอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องกลับประเทศนะคะแล้วก็ถ้าการคุยแบบนี้ยังทำร้ายคนในองค์กรนั่นหมายความว่านางงามเราจะมีความปลอดภัยได้ยังไง ทุกคนเลยตัดสินใจโดยพี่ณวัฒน์นะคะตัดสินใจว่าเรากลับประเทศไทยดีกว่า
กลับเถอะเราต้องกลับ
ใช่
กลับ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 ไอ้กลับกลับอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์เราไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่ปัญหาของประเทศนะครับ ช่วยกันแชร์ด้วยไม่ใช่ปัญหาของประเทศแต่เขากำลังจะเอาประเทศมาพัวพัน มันเป็นปัญหาของคนห้าคน ซึ่งเขายังนั่งเฝ้าอยู่หน้าโรงแรมเขายังไม่ปล่อยเรา อยากดูไหมอยู่แถวนี้แหละ
พี่ว่าจะไป
ไม่ดูไม่ดูไม่ไปไม่ไปไม่ไป แล้วพยายามพูดให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ คุณไม่มีคุณภาพอ่ะ คุณไม่ทำตามข้อตกลง
เธอต้องเล่าด้วยว่าวันแถลงข่าวจริงๆเราจะมีซีนอะไร เราจะมีลีมูซีน เราจะมีอะไรเจมเล่า แล้วมัน
เดี๋ยวไปเล่าประเทศไทยนะ ทุกคนต้องเล่านะ ไม่ใช่ว่าไม่เล่านะ อะไรก็ไม่มี red คาพง carpet ไม่เหลือเลยสักอย่างหนึ่ง back ดง backdrop ไม่มีลำบากเหลือเกินเนี่ยแหละมาตรฐาน
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หนูยังไม่เคยเคยเห็น roll up ที่เขาบอกว่าเขาจะเอาให้หนูเลย
roll up ตั้งแต่มาตอนป่านนี้ยังไม่มี มันไม่สนใจอะไรเลย สนใจแต่แต่งหน้าทำผมแล้วก็อยู่ๆก็เดินมาถึงงาน คือผมก็เต็มความสามารถผมก็อดทนสูงนะ ที่ผมต้องขึ้นไลฟ์เพราะว่าเขาไลฟ์นะครับเขาไลฟ์ก่อน แล้วเขามั่นหน้าไหมล่ะ statement ออกมาก่อนละ ว่า เขา no longer license เห็นไหมเขาทำอะไรก็แล้วแต่เขาต้องใหญ่กว่าคนอื่นหมด แม้กระทั่งเด็กเมื่อวันซืนยังมาชี้หัวผมได้อะ
อันนี้เป็นสิ่งที่
โอ้โห
ยอมรับ
ถ้าเนียดอยู่กับคุณณวัฒน์แล้วคนแค่ขอสองคนเนียดโดนเลย โอ้แต่แบบกาดเขาก็ใช้งานดีนะ พอเนียดขึ้นเสียงสูงแล้วมันต้องมันต้องสู้อ่ะมันต้องเตรียมกันมา สูงมากเลยอ่ะสูงจนน่ากลัวเสียงอ่ะ เด็กเมื่อวันซืนเด็กยี่สิบต้นๆน่ะ ปรี๊ดแล้วชี้ด้วยอ่ะ เหรอได้ถ่ายไปไหม กาดด่าพี่แวนแบบน่ากลัวมาก บอกให้เอากาดออกไปจะคุยธุระงานการงานมันก็ไม่ยอม แล้วกาดก็จะคอยป่วนอยู่ตลอดก็จะคุยอะไรได้เราก็กลับสิ บอกเชิญกาดออกไปก่อนเดี๋ยวเราจะคุยงานกันแบบสุภาพชนมีคุณเทเลซ่าคุณณวัฒน์มี เอ็นดีสองคนมีน้องสาวแล้วก็มีคนที่ก่อปัญหา เขาก็ไม่ยอมเขาจะเอาให้อยู่เขาจะอยู่ เขาเขาไม่ทำอะไรตามสิ่งที่เราขอเลย เราบอกว่าเออคนนี้เราไม่รู้จักเอาออกจากตรงนี้ไปก่อนได้ไหมเพราะว่ามันดูคุกคาม เขาก็ไม่สน ถ้าไม่สนเราก็คุยไม่ได้เราบอกเออระหว่างคนนี้กับพวกเรา organization เนี่ย มันจำเป็นเออสุดท้ายเขาก็ไม่ออก เขาก็บอกเขาไม่อนุญาตให้ออกเขาให้อยู่ตรงนี้เอออยู่ตรงนี้ก็เราก็เลิกคุยอย่าอย่าไปฟังมันบอกคนไทยคนไทยไม่ต้องเข้าไปในไลฟ์มันตอนนี้ยังไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะนะครับขออนุญาตออกจากประเทศนี้ก่อน เพราะเมื่อสักครู่ เพราะเมื่อสักครู่เขามีเขามีคนมาด้วยที่ไม่น่า ไว้วางใจ ไปจัดการเลยฮะทำไมเขาไลฟ์อ่ะเพราะเขาไลฟ์ผมเลยไลฟ์ใครฟังภาษารู้เรื่องไปฟังเขาหน่อยเขาพูดว่าอะไรครับน่ากลัวมากขออนุญาตพูดหลังจากทุกคนไปถึงประเทศไทยแล้วนะครับสุดติ่งจริงๆทุกเรื่องคนอ่ะสุด
แต่เมื่อกี้อีกหน่อยเขาอาจจะต่อยแวนแล้วนะถ้าพี่เต้ยไม่ตาม
อีกนิดนึงเขาจะต่อยแล้ว
นะ ถ้าพี่เต้ยไม่ถ่ายมา
ต่อยไม่กลัวกลัวมีอาวุธจะสิ มา
ไม่ใช่การแก้ปัญหา
โอ้โห ไม่ไม่ไม่ ร้องทำไม มารยา เดินไปถามมันร้องทำไม เอาคนเอาบุคคลที่ไม่เราไม่รู้จักลักษณะเป็นบอดี้การ์ดมานั่งคุม บอกให้ออกไปก็ไม่ออกมามาร้องทำไมไม่มีการเคารพกันเลยอ่ะไม่มีการเคารพกันเลยเด็กเมื่อวันซืนเด็กอายุยี่สิบกว่ามายืนด่าพวกเราได้ด้วย ใช่ อันตรายอ่ะอันตรายมากเราก็ไม่รู้ว่าเราก็เมตตาทุกคนนะเราก็คิดว่าเออให้โอกาสกัน แต่ถ้าแบบ หนักกันสักขนาดนี้ก็ตัวใครตัวมันก่อน เขาเรียกว่าคุณเทเรซ่าเป็นลูกน้องเขานะ ระหว่างบอดี้การ์ดกับผู้บริหารมันเอาบอดี้การ์ดนี่กลับไปอ่ะพี่ว่านะทำ press conference ใหม่ เอาใหม่หมดเลยอ่ะ เอาใหม่หมดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับครับตัดสินใจแล้วครับกลับเลยครับ
และหลังจาก MGI นะคะได้มีการประกาศยกเลิกค่ะการเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ของประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการ ทางเพจของ Miss Grand Cambodia นะคะก็ได้มีการออกมาประกาศเช่นกันโดยระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษ โดยมีเนื้อหาโดยสรุปว่าเราขอแจ้ง Miss Grand กัมพูชาจะไม่ขอรับใบอนุญาตจากองค์กร Miss Grand International อีกต่อไป เนื่องจากองค์กร Miss Grand ไม่เคารพกัมพูชาในฐานะประเทศเจ้าภาพ และไม่ร่วมมือกับฝ่ายกัมพูชาและก็มีการโพสต์อีกครั้งนะคะว่าผู้จัดงานของเราจะจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ว่าด้วยประเด็นกับคุณณวัฒน์ประธาน Miss Grand International และอย่างไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะในโลกโซเชียลนะคะผู้ใช้ TikTok ค่ะหรือว่าแฟนนางงามรายหนึ่งนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์บทความค่ะหลังมีการสรุปคร่าวๆนะคะที่ทีมงาน MGI กัมพูชาค่ะได้มีการไลฟ์สดชี้แจงไว้บางส่วนโดยผู้ใช้รายนี้นะคะได้มีการระบุข้อความว่าสรุปไลฟ์แคมวันนี้พาดพิงบอสและทีมงาน MGI แปลและสรุปมาไม่หมดนะครับบอสกดดันทีมงานเขมรทำให้ทีมทำงานลำบากคอยกดดันให้ทำตามสั่งมีการวางแผนไว้ทุกอย่างแล้วว่าแต่ละวันมีกิจกรรมอะไรที่ไหนเวลาไหนแต่บอสก็เปลี่ยนทุกอย่างตามใจชอบทำให้ทีมวุ่นวายมากเรื่องเรือวันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนที่วางไว้ทีมเขมรทำเต็มที่เพื่อจัดหาเรือให้บอสแต่ฝนก็ดันตกก่อนเลยทำให้เรือเข้าอู่แต่เมื่อบอสมาถึงฝนหยุดตกพอดีแล้วมาถึงท่าเรือไม่เจออะไรเลยโกรธทีมงานที่ไม่เตรียมการไว้ทีมงานเราพยายามอธิบายแล้วแต่บอสไม่รับฟังเหตุผลใดๆพานางงามขึ้นเรือสักพักขอกลับขึ้นฝั่งพานางงามไปกินอาหารญี่ปุ่นและไม่ให้ทีมงานเขมรกินด้วยบอกจ่ายเองคร่าวๆจับได้ประมาณนี้ทุกอย่างโยนขี้ให้บอสและทีมงานแปลผิดต้องขออภัยพูดไวปานจรวดท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่ได้เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นค่ะว่าทีมไทยและประเทศอื่นจัดงานมาเป็นสิบปีไม่เคยมีปัญหาขนาดนี้พิจารณาตัวเองได้แล้วเขมรต้องกดดันอยู่แล้วค่ะทำงานใหญ่ขนาดนี้ระดับอินเตอร์ค่ะเราเชื่อนะเชื่อว่าบอสอยากให้งานออกมาอยู่ในมาตรฐานเพราะเราต้องดูความเหมาะสมและชื่อเสียงของเวทีและต้องดูแลนางงามอีกตั้งเยอะต่อไปมึงหมดอนาคตกับแกลนแน่เขมรมีปัญหากับใครไม่มีมีปัญหากับเจ้าของแกลนก็มันไม่ได้มาตรฐานเวเขาเขามีข้อตกลงกันอยู่เขาให้โอกาสมากๆเลยนะทำดีก็เป็นชื่อเสียงกับประเทศตัวเอง ขณะที่ความอัปเดตของบอสณวัฒน์นะคะ หลังบินกลับไทยวันนี้ค่ะ ก็มีการโพสต์ภาพนะคะ หลังถึงเมืองไทยค่ะ แล้วก็ยังโดนคุกคาม โดยมีการโพสต์ระบุข้อความรัวๆนะคะว่า ยังคงส่งทีมงานมากว่า สิบ คนเพื่อดักนางงามที่ล็อบบี้ และบังคับให้พูดขอบคุณองค์กรของตัวเองทำให้ผู้เข้าประกวดหวาดกลัว ถ้าไม่พูดก็เดินไล่ตาม แล้วก็โพสต์อีกว่าส่งคนมาอีกแล้วนั่งหลบตามมุมพร้อมกล้องและไฟ ถ้านางงามหลงเดินมาก็จะเข้าชาร์จทันที เป็นคนที่พูดกันไม่มีวันเข้าใจและละเมิดสิทธิของผู้อื่นแบบไม่แคร์ใคร นางงามไม่ยอมให้อัดคลิปก็วิ่งตาม แล้วก็มีการโพสต์อีกครั้งนะคะว่า New MGI สองพันยี่สิบสี่ Press Conference of October tenth และอย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ขณะที่แฟนนางงามค่ะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเข้าร่วมประกวดของมิสแกรนด์กัมพูชาอย่างบีโซเทรีนะคะว่าเส้นทางการประกวดค่ะจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยทีมงานกัมพูชานะคะก็ยื่นคำขาดว่าอาจจะให้เธอนั้นเนี่ยถอนตัวจากการประกวดทำให้พลาดในการเริ่มต้นความฝันในครั้งนี้ท่ามกลางความเสียดายของแฟนๆนางงามค่ะ อีกทั้งเพจดังนะคะอย่างแกลิซึมค่ะก็ยังได้มีการโพสต์ระบุข้อความด้วยนะคะว่าจากเหตุการณ์ล่าสุดส่งผลให้โซเทรีบีมิสแกรนด์กัมพูชา สองพันยี่สิบสี่ พิมพ์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ปฏิเสธการเข้าร่วมการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ และจะไม่เดินทางมาเก็บตัวณประเทศไทย และงานนี้นะคะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าหลังจากที่ทีมงาน MGI กัมพูชานะคะมีการไลฟ์โต้ณวัฒน์แต่ละอย่างนั้นเนี่ยเรื่องราวดังกล่าวค่ะจะจริงเท็จอย่างไร และทางด้านของ MGI กัมพูชานั้นค่ะจะมีการแถลงข่าวเร็วๆนี้ว่าอย่างไร ติดตามชมความอัปเดตได้ที่ TOP DARA ค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ